งู ลูกงูทางมะพร้าวเนี่ย โดนเหมียวตะปบกัดแน่ๆเลย ที่บ้านเรามีแมว มีลูกแมว มีแมวเหมียวกำลังอยู่ในวัยซน แต่เป็นแมวของคนอื่นเขานะ ไม่มีพิษนะจ๊ะ เป็นงูที่ไม่มีพิษ ดุแต่ไม่มีพิษ งอดหรือทางมะพร้าวเนี่ย <laughs> อุ้ยตายแล้ว นะ อุตส่าห์อยู่ในกลุ่มงู แต่แบบนี้คือทางมะพร้าวแหละ เป็นลูกทางมะพร้าว ตายแล้ว ตายสนิท